วันนี้มีดูแลตัวเองยังไง ดอกเตอร์จีคอลลาเจนก็มีส่วนมากในการดูแล
เนี่ยได้เขาเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยนะฮะอายุมากแล้ว นี่วันหนึ่งเอ๊ะเราไม่ไหวละพอดีไปเจอเนี่ยดรจีคอลลาเจนเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
มันมีส่วนผสมเนี่ยตั้งห้าอย่างนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยแล้วยังมีนำเข้าจากญี่ปุ่นอีก นวัตกรรมก็จากอเมริกา มีโมเลกุลถึง สองแสน มิลลิกรัมเนี่ยเพิ่มคุณภาพมาก กลิ่นไม่มีกลิ่นคาวไม่มีเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ก่อนว่าพอมีทานแล้วเนี่ยมันดูแลมีมีผลลัพธ์เป็นยังไง
ค่ะ มีก็ ทานสัก ไอสิ่งที่เราปวดเข่าที่เราเดินดอกแตกอะไรไม่ค่อยไหวเนี่ย
อือฮึ
ทุกวันนี้ยังขับรถเองอยู่นะคะ
อืมใช่คุณผู้ชมมีขับรถเองนะคะ
ขับยังขับรถเองอยู่ค่ะ
ค่ะ
ต้องเบรกบ่อยๆ เข่าเราก็ต้องต้องใช้บ่อยๆเอ๊ะก็มีปวดจากการปวดเข่าปวดนั้นแล้วก็ค่อยคลายไปฮะเคยขึ้นกระไดก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหายไปเลย
อือฮึ อือฮึ
ดูผมเนี่ยผมจริงนะคะ
ผิวผมเล็บได้หมดเลย
ภาพเล็บเนี่ยแข็งจริงๆเลย แล้วผิวพรรณก็ดีด้วย
ก็ดีด้วยอันนี้คือเป็นโบนัสแต่จริงๆอะค่ะผู้หลักผู้ใหญ่หนุ่มเชื่อว่าถ้าอยากจะดูแลคอลลาเจนในเรื่องของร่างกายส่วนใหญ่ก็เรื่องของข้อเข่า
ค่ะ เป็นโบนัส ค่ะ ค่ะ ข้อเข่าสำคัญมากๆเลยเข่าเนี่ยใส่เนี่ยนะฮะสองช้อนใส่เข้าไปเลย
ข้อเข่า ใช่ ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยนะฮะนี่
นี่
สองปุ๊บนะฮะเราก็คน
คนมีกลิ่นหอมที่เป็นกลิ่นผลไม้อันนี้มีถึงได้ชอบไงคะเพราะว่ามันดื่มง่าย
อ๋อ ใช่ ค่ะ ดื่มง่ายตอนเช้ากาแฟก่อนนอนก็น้ำเปล่าสะดวกเลย
สะดวกเลย
โรยอาหารเลยก็ได้รสชาติก็ไม่เปลี่ยน
การดื่มนะไม่ได้ยุ่งยากเลยในน้ำเปล่าชงได้เลย
นะคะ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ นี่ฮะ โปรที่หนึ่งซื้อสองกระป๋องแถมหนึ่งกระป๋องเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่วนโปรที่สองซื้อสามแถมสอง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางนะคะอย่าลืมนะคะดรจีคอลลาเจนค่ะ